สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้ สายวิ่งสายรูดท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูดมาแล้วในคลิปนี้ร่วมเลขเด่นหาดสูตรแอดมินหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็หลักร้อย พร้อมเด่นแม่ เอฟ ซี บ่ออกนามในคลิปนี้เด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ อ่าท่านผู้ชมสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้าห้องกลุ่ม วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มีค่าใช้จ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สำหรับท่านใดที่บ่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บ่อยากเสียเงินกลุ่มฟรีกับมีเด้อท่านผู้ชม แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ที่แอดมินหนูน้อยแปะให้บนหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเป็น คิว อาร์ Code เดียวกันนะคะ แอดเข้ามาแล้วแจ้งแอดมินหนูน้อยว่าขอเข้ากลุ่มฟรีหรือเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อแล้วก็หลังจากนั้น รอแอดมินหนูน้อยตอบกลับจ้าข่าวเด้อค่ะเด้อกลุ่ม วี ไอ พี มีค่าใช้จ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทกลุ่มฟรีก็มีเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่แทงหวย หุ้นหวยฮานอยเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะรับรองว่า ปัง ปังมากมากเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งแนวทางกันเลยท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรหนูน้อยงวดนี้ถ้าบ่หามบ่เบิ่นลุ้นสามตัวแตกอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อ สามตัวแตกอีกนะคะงวดนี้จัดจวดเลยท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมานั่น วิ่งแลนฟันหลูดมาตามนัดแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้องวดนี้เอาอีกท่านผู้ชมถ้า บ่เบิ่นบ่หามลุ้นสามตัวแตกอีกเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อเจ็ดสี่สามท่านผู้ชม เลขติดมาทั้งสองตัวเลยท่านผู้ชม สองตัว มาหนึ่งตัวสุดนี่หลุดท่านผู้ชมงวดนี้ มาเบิ่งท่านผู้ชมงวดนี้เลขชนกันอีกแล้วเข้าห้องสอบเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เข้าห้องสอบน้ำกันมาวิเคราะห์เลขไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อเลขลาวพัฒนาอยู่ใน ตารางนี้ละท่านผู้ชมอยู่ในรวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยนี่ละ มาวิเคราะห์ไปน้ำกันท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งเด่นเดินดี เด่นเดินดีนี่กะเดิน ยาวแล้วเด้เนาะท่านผู้ชมเด่นเดินดีงวดนี้ขอให้เดินต่อ ลุ้นสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นเจ็ด แปดเก้า ได้ตัวเก้าท่านผู้ชมงวดนี้ได้เด่นเจ็ดแปดเก้า ต่อมาเลขติดเลขติดนะคะเลขติดสูตรนี้เดินดีเด้อท่านผู้ชม ถิ่มบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเลขติดกลับมาแล้ว งวดนี้ได้เด่น สี่ หนึ่ง แปดนะคะ ต่อมาสองตัว มาหนึ่งตัว มาได้หนึ่งตัว หรือสองตัวเด้อท่านผู้ชมสูตรนี้มาได้หนึ่งตัวหรือกอดคอกันมานะคะ งวดนี้ได้เด่นศูนย์กับแปด เลขชนกันเด้อท่านผู้ชม เลขชนกันไปแล้วสามสูตร ต่อมาสองตัวสูตรสอง เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชม สองตัวสูตรสองเบิ่งดีๆฟังให้จบ แล้วท่านก็จะมีโชคเด้อท่านผู้ชม สองตัวสูตรสองงวดนี้ได้เด่น ศูนย์ กับหนึ่ง ต่อมาสูตรนี้ไม่มาด้วยกันนะคะ ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันงวดนี้ได้เด่น ศูนย์ กับห้าท่านผู้ชมเลขมันชนกันไปที่ศูนย์ ศูนย์กับแปด ฟันรูดตัวใดท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูดมื้อนี้เฮาสิรูดตัวใด มาฟังหนูหน่อยวิเคราะห์เด้อท่านผู้ชมว่ามันสิเป็นไปได้ส่ำใดงวดนี้ เลขรูด เฮาสิมาตามนัดบ่ท่านผู้ชม สิบแปดทับหก มาวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชมบัดที่นี้ มันสิเป็นไปได้ส่ำใดลุ้นสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดี โอกาสมาแท้ล่ะท่านผู้ชมเด่นเดินดีหนูหน่อยมันชนกับของปู วันนี้มันชนกับของปูเจ็ดแปดเก้าเลยเด้อท่านผู้ชมตัวใดสีมาท่านผู้ชมระหว่างเจ็ดแปดเก้าจะกอดคอกันมาหรือจะมาหนึ่งตัวต่อมาเลขติดท่านผู้ชมสี่หนึ่งแปดต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว หรือกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ เลขชนกันปานนี้สิบ่มาอยู่บ่ท่านผู้ชม ศูนย์กระเด็นแปดกระเด็น หนึ่งกระชนกัน บัดที่นี้ท่านผู้ชม เลขติด สี่หนึ่งแปด แปดมันชนขอเลือกแปดถ้าแปดบ่มาก็น่าจะเป็นสี่นะท่านผู้ชมถ้าแปดไม่มาก็น่าจะเป็นสี่นี่แหละ สองตัวสุดสองงวดวังหันเพิ่นหลุด งวดวังหนึ่งหันเพิ่นหลุดงวดนี้ถ้าสูตรนี่หลุดศูนย์กับแปดจะไม่มีให้เห็น เสียวเด้อท่านผู้ชม แต่ว่ามันชนกับเลขเด่น เด่นแปด ต่อมาสองตัวสูตรสองท่านผู้ชมได้เด่นศูนย์กับหนึ่ง มาที่นี่สูตรนี่กับสูตรนี่ งวดใดที่มันชนกันแบบนี้ท่านผู้ชม มันมักจะมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเด้อค่ะเด้อ มักจะมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย งวดนี้ชนกันสามสูตรศูนย์ มาที่นี่สูตรสองตัวสูตรสองนี่งวดเบิ่งหันมาแม่นบ่ท่านผู้ชมงวดเบิ่งนั้นมา เข้าตัวนี้ เข้าตัวที่หนึ่ง ถ้าสูตรสองนี่งวดนี้เดินต่อ ก็น่าจะเป็นเลขศูนย์นี่แหละท่านผู้ชมที่จะเดินต่อ บัดที่นี่ซ้ายวิ่งซ้ายรูดท่านผู้ชม ซ้ายวิ่งซ้ายรูด แอดมินหนูหน่อยฟันวิ่งรูดแปด รอรับตังค์เด้อท่านผู้ชม มาบ่มาบ่รู้ท่านผู้ชมวิเคราะห์ไปตามทางเลข ฟันวิ่งรูด แปดรอรับตังค์ ถ้าศูนย์กับแปดมามันเด่นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมจับใส่กันเด้อค่ะเด้อแปดศูนย์ศูนย์แปดโอกาสมาได้ นะคะ โอกาสมาสูงพร้อมท่านผู้ชมแปดศูนย์ศูนย์แปด สายวิ่งสายรูดรูดแปดเด้อท่านผู้ชมรูดแปดรอรับตังค์ผิดถือขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม สิมาตามนัดบ่ บางนึงหันมั่นใจอีหลีท่านผู้ชมรูดเจ็ดงวดนี้มันชนกันแปดกับศูนย์ขอเลือกสูตรนี้เป็นสูตรยืนเด้อค่ะเด้อ ถ้าแปดบ่มา ก็น่าจะเป็นสี่นะคะ สี่กับแปดบัดที่นี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้ ตัวเจาะเนาะค่ะเนาะชุดเจาะวิ่งรูดแปดอยู่แล้ว หากท่านใดที่อยากจะเห็นตัวเจาะ อยู่ในห้องกลุ่ม วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ เจาะสิบคู่เนาะท่านผู้ชมเจาะให้สิบคู่ ลาวพัฒนาสิบคู่เด่นๆเข้ากลุ่มเข้าห้อง วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มีค่าใช้จ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทเด้อท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหลักร้อยเด้อค่ะเด้อเป็นหลักร้อย งวดนี้เลขทั้งเด่นทั้งทั้งบ่เด่นพร้อมกันท่านผู้ชม หลักร้อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาชนปังไปที่เจ็ดเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่เด่นเจ็ดงวดนี้ตามต่อหลักร้อยเด่นหกเจ็ดแปดท่านผู้ชมหกเจ็ดแปดต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวหนูน้อยฟันไปให้ที่แปดเด้อค่ะเด้อแต่ว่าหลักร้อยนี่มันบ่ได้มาหลักร้อยสุงวดเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขติดบนล่างลาวพัฒนาเดินดีมากเลยนะคะ เดินดีกว่าสูตรเด่นเดินดีเดินดีกว่าสูตรเลขติดเด้อท่านผู้ชมสูตรนี่หลุดก็หลุดแค่หนึ่งงวดหลังจากนั้นก็เดินต่อเหมือนเดิมหกเจ็ดแปดต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวหรือกอดคอกันมาแปดเจ็ดแปดหกเด้อท่านผู้ชมแปดเจ็ดแปดหกสายวิ่งสายรูดรูดแปดรอรับตังเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของแม่ เอฟ ซี บัดที่นี้ท่านผู้ชมของแม่ เอฟ ซี บ่ออกนามนะคะเนาะงวดที่ผ่านมาของแม่กอดคอกันมาเด้ท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามกอดคอกันมาแม่ เอฟ ซี ได้สี่สามบักอย่างหลายเลยท่านผู้ชมได้หลักหมื่นขอแสดงความยินดีกับแม่ด้วยค่ะเด้องวดนี้ท่านผู้ชมเด่นแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามเอาอยู่ใส่ละท่านผู้ชมเด่นแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามงวดนี้ได้เด่นหกห้าสี่ซึ่งงวดนี้เลขแม่ เอฟ ซี เป็นเสียวๆเด้อท่านผู้ชมเป็นเสียวๆหรือว่าเลขแม่ เอฟ ซี สิกอดข้อกันมาอีกเนาะท่านผู้ชมงวดใดที่ได้เด่นหกห้าสี่หลุดหลายกว่าเข่าเด้อท่านผู้ชมหลุดไปทั้งสามตัวเลยแต่ว่างวดเข่าก็มีแต่ว่างวดนี้มันห้าสิบห้าสิบท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้เลขแม่ก็งามเด้อท่านผู้ชมหกห้าหกสี่ห้าสี่เฉพาะหกสี่เฉพาะหกสี่งวดนี้เลขเด่นแม่ เอฟ ซี งามหรือว่าเลขเด่นสิกอดข้อกันมาอีกบุท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อเนาะค่ะเนาะเอาไปเทียบใส่กันกับหลายๆสำนักท่านผู้ชมหนูน้อยว่าเลขลาวพัฒนาอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชมอยู่นำหนูน้อยนี่ล่ะอยู่ใบนี่ล่ะท่านผู้ชมถ้าแปดกับศูนย์มา ศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่งามอยู่เด้ท่านผู้ชมจับสามตัว ศูนย์สี่แปดหรือแปดสี่ศูนย์ หรือแปดศูนย์สี่ สี่หนึ่งแปดต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวนะคะ สี่หนึ่งแปด สามตัวก็งามท่านผู้ชมสูตรนี้สามตัวแตกดี แปดหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งงามเด้อท่านผู้ชม สามตัว แปดสี่ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งไปจั่งสั่นบ่ท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องพิจารณาด้วยค่ะเด้อทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆหมานๆทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ